Minecraft แต่ผมต้องพูดโกหก <laughs> เอานะทุกคนดูว่าตอนนี้เราเกิดในพื้นที่โล่งนะผมไม่มีต้นไม้เลยเฮ้ยทุกคนนั่นมันแมวน้ำนี่หว่าตัวยังใหญ่อะ อี พี นี้เราจะไม่ตัดไม้นะผมเราเบื่อการตัดไม้เต็มทีแล้วโอ้โหเราได้ดาบเพชรมาทุกคนโคตรแจ่มเลยซึ่งในคลิปนี้ถ้าผมเจอเพชรผมจะไม่จบคลิปนะครับผมยาวๆเลยคลิปนี้เป้าหมายไม่มีดูเหมือนว่าคลิปที่ผมพูดโกหกอะไรแบบนี้ยอดวิวไม่ดีเลยทุกคนทีหลังผมจะไม่ทำแล้วแต่ว่าถ้าใครอยากให้ผมทำต่ออย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยล่ะเฮ้ยทุกคนเราเจอแมวบินได้เราจะยืนเล่นกับมันสักแป๊บหนึ่งนะครับไปแล้วโอ้ดูว่าตอนนี้เราอยู่ในที่ที่มีป่าไม้เพียบเลยนะผมดูดิต้นไม้โคตรเพียบอ่ะเราเจอจิ้งจกด้วยทุกคนดูดิอุ้ยตัวอย่างเล็กอ่ะลองลูบหัวมันดูนะครับผมเฮ้ยดูเหมือนว่ามันรักผมนะผมดูดิมันตามผมอ่ะ คนร้อนเลยตอนนี้เราอยู่ในที่ที่มันหนาวมากเลยนะผมเฮ้ยเดี๋ยวนะเราเจอปราสาททุกคนแต่ว่าเราจะไม่เข้าไปนะครับผมนี่มันจิ้งจกเฝ้าปราสาทนี่หว่าชุบไหนลองดูสิไอเชี่ยเจอเพชร กล่องแรกเจอเพชรเลยทุกคน